หล่อมากใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณเจมีไนน์ค่ะ ทางด้านนี้คิดถึงคุณเจมีไนน์กันมากเลย ฝากอะไรถึงทุกๆคนหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับทุกคนครับ เดินมาอย่างเชื่องช้านะครับ แต่ว่าอยู่ที่เหมือนกันครับ เมื่อกี้มีใครขึ้นไปข้างบนไหมหรือว่า แล้วที่เหลือก็คือมารอเฉยๆใช่ไหม อะไรนะครับ โอ้รอได้ทั้งชีวิตเลย เหมือนกันจ้ะ อุ้ย สบายละ โอเคจ้า เมื่อกี้เห็นมีบางคนบอกว่ามารอแต่เมื่อวาน จริงเหรอทำไมนอนกันตรงไหน เขามีโรงแรมอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่มีโอ้โห น่าสงสารจังเลย ไม่เอาดิจริงเหรอรอตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอ ใครมารอตั้งแต่เมื่อวานบ้าง ว้าวสู้ชีวิตกันสุดๆขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไม่คิดว่าจะมีคนมารอตั้งแต่เมื่อวานเมื่อกี้ที่ไปอยู่ตรงแคชเชียร์นั้นมีคนมาบอกรอตั้งแต่เมื่อวานก็แบบ ช็อกช็อกแต่ว่าขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ มีอะไรจะคุยกับผมไหมครับ อะไรนะครับ ทุกวันนี้จะลอยอยู่แล้ว อะไรนะ ท่านหลอดเป็นยังไงบ้าง ท่านหลอดจุมุสบายดีครับสบายดีท่านหลอดน่ารักมากเลยอยากให้ทุกคนมาแบบได้เจอตัวจริงๆแต่เดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจออะไรนะครับ ถ่ายไอจีกับท่านหลอดหน่อยท่านหลอดดื้อดิ
一个明星来搞活动，不知道什么明星。
ไลฟ์ไอจีกับท่านหลอดหน่อย มันจะพูดกับผมไหมอะ อะไรนะ ลองเงี้ยวเงี้ยวดูเงี้ยวเงี้ยวเดี๋ยวมันก็ตอบกลับไหม เขาบอกว่ามันจะมีเสียงให้คุยกับแมว ไม่รู้อะไรนะ เงียบเงียบ แอป แอปแบล แอปเป็นภาษาแมว อ๋อมันจะมีแอปของมันใช่ปะ ถ้าผมใช้ผมจะคุยกับมันรู้เรื่องใช่ปะ ทุกวันนี้ผมเรียกชื่อยังไม่มาเลย น่ารักไม่เหมือนนะ กินอะไรกันยังจ๊ะ
哦，这是个明星见面会
โอเคคนที่นี่สุขภาพดีนอนกันดีกันแน่นอน
明星的粉丝。
โอเคสวัสดีจ้ะทุกคนสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ ส รู้สึกว่า อะไรนะครับ กินข้าวเช้าแล้วครับ เมื่อเช้ากิน โจ๊ก ปลากระพง โอ้พูดได้หิว แล้วก็ขนมจีบกุ้ง ฮะเก๋ากุ้ง แล้วก็อะไรนะ ซาลาเปาไส้ลาวา มาสิหิวละสิ อะไรนะ ค่อนข้างเดี๋ยวเสร็จแล้วไปกินข้าว ได้เลยเดี๋ยวไปกินด้วยกันเดี๋ยวเลี้ยงให้หมดเลย บิน มีหลักฐานแล้ว เสร็จแล้วส่งบิลมาในทวิตเตอร์แท็กมา ไม่จ่ายนะไม่ได้บอกว่าจะจ่าย
กำลังจะถามว่าโอนไหม
โอ้จ่ายหมดนี่กูไม่เหลือแล้วนะ จากที่เนี่ยเดี๋ยวนอนด้วยกันตรงนี้เลย
ได้
อะไรนะ
ได้นะ
ฮะ นอนข้างๆอะไร นอนได้ไม่ติด แต่ผมนอนไม่ได้ โอ้เจ็บขาเลยต้องนอน ไม่ไหวเจ็บ แต่เดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวหายแล้ว เมื่อวานมีคุยกับมีใครเหมือนจะมีคนมาจากเชียงใหม่ด้วยเมื่อวานใช่ไหม เมื่อวานพูดไปแล้วว่า ขาเจ็บเพราะอะไรเดี๋ยวขอมาแถลงไขอีกทีนะ โอเคก็คือ เหตุเกิดเมื่อวันที่ เท่าไหร่อ่ะ2 วันก่อนอ่ะ2 วันก่อนก็คือ2 วันก่อนเขาจะมีซ้อมสตาร์ลิมปิกกันแล้วผมเนี่ยก็อยู่ทีมสีขาวใช่ไหมแล้วผมกับโฟร์ทเนี่ยก็เรียกว่าอะไรเก่งเกินเนี่ยเก่งเกินมันชนะ 4-1 มันเก่งเกิน คนมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันเลี้ยงไปแล้วมันเขาเตะไม่โดนบอลมันเตะโดนผมอะ เอาจริงไม่ได้โกรธเลยนะแต่แค่แบบรู้สึกภูมิใจเฉยๆว่าแบบโอ้โหเก่งเกินเตะไม่โดนบอลนะดิ แต่ก็นี่แหละก็สภาพก็เป็นอย่างนี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวผมหายแล้วอันนี้เส้นเอ็นฉีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหมอบอกว่าให้ใส่เฟือก4-5 วัน ผมจะใส่แค่วันนี้แหละแล้วพรุ่งนี้ผมถอดแล้วผมเจ็บ ผมไม่รออ่ะไม่เอา ไม่เดี๋ยวผมหายแล้วเดี๋ยวผมหายแล้ว อะไรนะ โอ้โห ครับคุณหมอทั้งหลายเนาะ แต่เดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวหายแล้วทันสตาร์ลิมปิกแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวจะมีไปญี่ปุ่นกับเกาหลีในอีก 2-3 วัน ก็น่าจะต้องใส่ไปแหละเนาะ ใช่ไหม โอ้ไม่เท่เลยอะ อะไรนะ โอ้ยิ่งใส่ยิ่งเท่ แย่ละเดี๋ยวใส่ตลอดเลยทีนี้ อะไรนะ คนที่เขาใส่กันทำไมไม่ใส่กันนะ ใส่เป็นเพื่อนกันหน่อยสิ รู้เปล่าคนสวยเขาก็ใส่กันอ่ะ เนี่ยอยากพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้รอดูเลยนะ คนสวยเขาใส่กันนะ นี่มีคนใส่แล้วนั่นน่ะ สวยสวยอันนี้คนนี้สวยสุด แล้ววันนี้เสร็จแล้วไปไหนกันต่อจ๊ะ นอน โอ้ อะไรนะ ไม่มีใครวิ่งงานเหรอเดี๋ยวมีงานของพี่เฟิร์สเข้าตังนะ ไม่ไปดูเหรอ นะ อ๋อเดี๋ยวต้องกลับเชียงใหม่ เชียงใหม่กับเชียงใหม่อะไรนะภูวินอะไรนะ เดี๋ยวเก็บไปหาภูวินพรุ่งนี้ อ๋อมาหาผมวันนี้ พรุ่งนี้ผมไปไหนอีกอะ ฮะ เซ็นทรัลเวิลด์ อ๋อโอเคเจอกันอีกทีเซ็นทรัลเวิลด์ โอเคเซ็นทรัลเวิลด์พรุ่งนี้ทำอะไรนะ อ๋อวิชวิชวิชกาล่ากาล่าใช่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  โอเคโอเคเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับพรุ่งนี้นะครับใครบอกว่าใส่เฝือกแล้วเท่ผมก็บอกว่าใส่เฝือกแล้วคุณสวยเหมือนกัน ผมรอดูพรุ่งนี้ถ้าคุณไม่ใส่เฝือกมาแปลว่าคุณไม่สวย หยอกหยอกหยอก ไม่ใส่ไม่ใส่ อะไรนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลากเสาน้ำเกลือเลย
โอ้ยตกบันไดเดี๋ยวนี้เลยแต่เมื่อกี้เห็นหลังคุยกันเสร็จก็จะมีคนล้มตึงอยู่แล้ว
อยากสวย เออเดี๋ยวมาเสาน้ำเกลือเลยพรุ่งนี้
แต่ว่าดีใจครับดีใจที่ได้คุยทุกคนวันนี้เลย เหนื่อยกันไหมจ๊ะ เห็นอากาศดีเนาะวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลย
โรแมนติกเวอร์
ฮะ โอ้ โอ้ thank you I tell รักแพ่มันพระแม่ลักษมี about you อะไรนะ มีใครโทรพระแม่ลักษมี about me ไหม โดน cancel หมดแล้ววันนี้ อะไรนะ โอเค ยังไงยังไงยังไงมีใครอยากคุยอะไรกับผมไหม อะไรนะครับ งานราชมังจะร้องเพลงไหม ร้องครับ งานราชมังร้องเพลงร้องเพลงมีทั้งโชว์ผมทั้งโชว์โฟนเลย ใช่ใช่ใช่ ไป เรียกว่าอะไรร้องเพลงแข่งกับแบบเคป๊อปซะหน่อย ดูที่จองกุ๊กจะสู้ผมได้ปะ โหได้ชนะขาด แย่แล้วไม่เอาโอ้แต่อยากเต้น Standing Next to You มากเลยแต่สภาพขาเป็นอย่างนี้มันเต้นไม่ได้ดิ กว่าจะหายเขาหมดกระแสหมดแล้ว
ตูได้เหมือนเดิมหนูเต้นมาทำไม
เส้นเตะกล้าบๆเลยโถย ถ่ายรูปรวมได้เลยจ้า
ไง
วันทูที แล้วใครถ่าย
นะคะ
อ๋อได้เลยได้เลย
เจไม่ได้จะถ่ายใช่ไหม
เออ
ถ่ายรูปด้วยกันแป๊บนึงนะ โอเคเสร็จแล้วไปกินข้าวกินปลานะ
มาคำพูดเก๋มากเลยนะหนู คนอื่นเขาใส่สีดำหมดลูกแต่หนูใส่สีม่วงคนเดียว
ไม่แต่ว่าธีมโปสเตอร์มันม่วง
ไม่คนอื่นเขาม่วงข้างในไงแต่ดำข้างนอก
ไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้
อ่ะจะเอาตรงนี้ยัง
เอาตรงนี้ยัง
หนูจะสวยละ
บังปะเนี่ยบังคนนะเนี่ย อะไรนะ ยัง โอ้ยเดี๋ยวเทิงไปเลย โอเค ตรงกลางไม่โดน ฮะ ไม่โดน ไม่โดนถ่ายเลย อ๋ออ่ะถ่าย
ตามใจสุดวันนี้ตามใจสุด
โอเค
วันนี้ตามใจสุดวันนี้หนูตามใจทุกอย่างวันนี้ตามใจทุกอย่างเลย
กลับบ้านดีๆนะทุกคนครับ บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย อยากไปนะแต่เจ็บขา บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายครับลุงครับกลับบ้านดีๆนะครับ อันยองนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ คืนไหมนะ ได้คืนไหมนะครับ ได้คืนไหม
ต้องคืนไหมนะครับ
น่ารักขนาดนี้ฉัน
<laughs>